สัญญาณเตือนภัยว่าวิกฤตกำลังจะเกิดขึ้นกับโลกเสรีใบนี้ อย่างไม่น่าเชื่อทุกหย่อมหญ้า ท่านผู้ชมคะ เห็นไหมคะ ว่ารุ้งกินน้ำแต่เดิมนั้น จะเป็นรุ้งที่มีการลักษณะเป็นวงโค้งจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็แล้วแต่เป็นวงกลมครึ่งวงกลม แต่ปัจจุบันเมื่อไม่นานมานี้เอง จะเห็นว่ารุ้งกินน้ำเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ รุ้งนั้นจะกลายเป็นเหมือนภาพที่ท่านเห็น มีการห้อยตัวลงมา นั่นแสดงว่ากำลังเกิด crisis อะไรกับโลกใบนี้ ท่านผู้ชมคะ เป็นเรื่องที่น่าติดตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันสินค้า ซึ่งเกิดปัญหาวิกฤตจากความคิดที่แตกแยก ความเห็นที่แตกต่าง เกิดให้เกิดภัยสงครามทางด้านการเมือง หลายประเทศ เป็นลักษณะเขินโดมิโน อย่างเช่นที่ลิเบีย หรือหลายๆประเทศที่ท่านติดตามข่าว เพราะฉะนั้นความคิดที่แตกต่างนั้นเป็นความคิดที่ดี แต่เป็นถ้าเอามาเป็นเกิดความแตกแยกในสังคมนั้น เป็น crisis เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้เกิด crisis เราจะต้องเอาความคิดที่แตกต่างนั้น มาเป็นความคิดที่ผสมผสานให้เกิดวิสัยทัศน์อีกหลายมุมมองที่จะทำให้สังคมของเรานั้นพ้นภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นจากภัยธรรมชาติ หรือจากน้ำมือมนุษย์ หรือจากความคิดของเราเองค่ะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าหากว่าชีวิตของเรานั้น เราไม่มีการใช้สติ และมีการประมาท ไม่มีการเตรียมการที่จะรับวิกฤตที่เกิดขึ้น ชีวิตนั้นมีความเสี่ยง อย่างเช่น ท่านอาจจะพบคำว่า lonely โดดเดี่ยวเดียวดาย การเป็นทหารก็อย่างมากถ้าไม่มีการวางแผนกับชีวิตของท่านและคนที่ท่านรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง การดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะโดดเดี่ยวเดียวดาย อย่างน้อยมีแค่อาวุธปืน หรือระเบิดสงคราม เป็นเพื่อนคู่กายในยามไปสงครามเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผน ความเสี่ยงเกิดขึ้นจากไฟไหม้ ลูกระเบิด ระเบิดจากเป็นการระเบิดจากฝั่งตรงข้าม คนที่คิดไม่ตรงกับเรา หรือจากศัตรูจากภายนอกประเทศ หรือจากโรคร้ายต่างๆ เหล่านี้คือความเสี่ยงที่เกิดในชีวิตของเราได้ไม่ยาก ไฟป่าในแคลิฟอร์เนีย หรือจากคนงานในเหมืองถ่านหินที่เกิดมีวิบัติที่ไม่สามารถจะขึ้นจากเหมืองทองคำได้ นั่นก็คือวิกฤตเช่นเดียวกัน และแม้กระทั่งภัยธรรมชาติที่เกิดที่นิวซีแลนด์ และต่อมาก็จะเป็นไต้ฝุ่นที่ถล่มที่ฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซีย หรือมีหิมะตกที่เวียดนาม สิ่งเหล่านี้เป็นการเตือนภัยธรรมชาติว่า เวียดนามไม่เคยมีหิมะตกมาก่อน และเหตุไฉนเร็วๆนี้หิมะตกที่เวียดนาม อีกไม่นานเกินรอ เราคงอาจจะได้เห็นหิมะตกในประเทศไทยได้เช่นเดียวกันค่ะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับรายการนี้ขอเรียนว่ามันเป็นเรื่องของ crisis ที่เราสามารถนำให้ทุกท่านเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดมาตั้งหลายปีแล้วมันมีการทยอยเข้มข้นมากยิ่งขึ้น มันจะมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีการกล่าวกันว่าปีคศ 2012 จะเกิดวิกฤตหรือไครซิสอย่างรุนแรงท่านไม่ต้องตื่นตระหนกแต่การพูดนั้นเป็นการเตือนสติว่าอะไรจะเกิดเราต้องตั้งสติเตรียมพร้อมหรือวางแผนชีวิตธุรกิจของท่านอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเพราะเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งสำหรับชีวิตของเราท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นวิกฤตนั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามเมื่อเร็วๆนี้เกิดพายุ ที่เป็นพายุทอร์นาโดถล่มที่สหรัฐอเมริกาเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นจะประเทศใหญ่น้อยแค่ไหนก็ตามจะเกิดได้เช่นเดียวกันการช่วงชิงดินแดงช่วงชิงอำนาจนั่นก็คือวิกฤต เพราะหลายคนคิดว่าการมีอำนาจที่เหนือกว่านั่นคือผู้ที่ชนะหรือผู้ที่ฉลาดแท้จริงแล้วการชนะโดยการใช้กำลังการชนะโดยใช้ความคิดที่ไม่ถูกต้องมาห้ามหันกันนั้นเป็นตัวที่ก่อให้เกิดวิกฤตถือว่าเป็นผู้แพ้โดยสิ้นเชิงค่ะ เพราะฉะนั้นผลที่เกิดจากวิกฤตไม่ว่าจะเป็นสงครามหรือผลจากการที่เกิดภัยธรรมชาติสึนามิ หรือที่เกิดจากแผ่นดินไหวภูเขาไฟถล่ม ถ้าท่านจะเห็นมองได้เลยว่าวิกฤตส่วนใหญ่นั้นที่หนักหนาสาหัสเกิดจากวิกฤตธรรมชาติเพราะนั้นผลที่เกิดจากวิกฤตธรรมชาติได้นั้นเกิดกับเรามวลมนุษย์ได้อย่างไรท่านผู้ชมคะไว้ติดตามกันในสัปดาห์หน้าค่ะ แล้วเป็นสิ่งที่ท่านพลาดไม่ได้เลยค่ะไอ้ที่ไครซิสทั้งหลายที่รวบรวมให้ท่านฟังในช่วงที่ผ่านไปนั้นผลจะเกิดกับเราอย่างไรเป็นเรื่องที่น่าติดตามทีเดียวค่ะไม่ต้องรอว่า 2012 จะเกิดอะไรนับตั้งแต่วินาทีนี้ทุกนาทีมันมีการเปลี่ยนแปลงไครซิสกำลังมาหาเราอย่างเข้มข้นค่ะเพราะฉะนั้นพบกันในสัปดาห์หน้าในเรื่องของการบริหารการเงินอย่างพอเพียงจากวิกฤตที่เกิดขึ้นค่ะสำหรับช่วงนี้ขอเบรกก่อนนะคะแล้วช่วงหน้าอย่าลืมติดตามนะคะที่นี่รายการสุริยันจันทราช่วงหน้าจะนำพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของชีวิตกับฮวงจุ้ยค่ะและพบกันสักครู่ค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับในสภาวะที่มีความแปรปรวนของฝนฟ้าอากาศและภัยธรรมชาติที่ส่งผลให้จิตมนุษย์เราท่านทั้งหลายมีความร้อนรุ่มทั้งกายและใจสำหรับการร้อนกายนั้นสามารถชำระล้างอาบน้ำให้เกิดความเย็นขึ้นมาได้แต่ถ้าเกิดภาวะความร้อนด้านจิตสิคะมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักแต่ที่แน่ๆเกิดอารมณ์ร้อนรุ่มนั้นสามารถเข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ได้ค่ะ ที่สำคัญในโอกาสนี้ วัดยานนาวาขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามากราบสักการะองค์สมเด็จพระบรมสารีริกธาตุได้ที่นี่ทุกวันนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เกิดความเยือกเย็นในจิตและอารมณ์ และเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านได้ตลอดเวลาค่ะ ท่านต้องการสอบถามรายละเอียด สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานวัดยานนาวาได้ตลอดเวลาค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงที่2เป็นเรื่องของชีวิตกับฮวงจุ้ยค่ะ ท่านผู้ชมคะ บางท่านอาจจะมองว่าฮวงจุ้ยนั้นเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ แต่ดิฉันขอเรียนว่า ตัวดิฉันเองก็ที่ผ่านมาก็คิดไม่ต่างกับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เพราะดิฉันจบทางด้านวิทยาศาสตร์เคมี และด้านเศรษฐศาสตร์ที่เน้นเรื่องของเหตุและผล หลังจากได้ศึกษาจากผู้รู้หลายๆด้าน จากครูบาอาจารย์ และศึกษาจากเรื่องของธรรมชาติ นั่นคือเรื่องของหลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดิฉันได้ค้นพบว่าเรื่องฮวงจุ้ยหรือเรื่องธรรมชาติ หรือเรื่องของชีวิตมนุษย์และสัตว์ เรื่องของหลักธรรมะล้วนมาในแนวเดียวกัน เป็นเรื่องที่มาจากธรรมชาติค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับเรื่องฮวงจุ้ย แค่ฟังชื่อว่าวิชาฮวงจุ้ย ท่านปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ เพราะเป็นเรื่องธรรมชาติ คำว่าฮวง แปลว่าลม จุ้ย แปลว่าน้ำ ลมกับน้ำเป็นเรื่องของพลังธรรมชาติ จริงไหมคะท่านผู้ชม แล้วก็เรื่องธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าก็ธรรมชาติ ชีวิตมนุษย์และสัตว์ก็ก่อกำเนิดจากธรรมชาตินั่นคือดิน น้ำ ลม ไฟ ดินนั้นถ้าเปรียบกับสังขารมนุษย์ นั่นก็คือเนื้อหนังมังสาของเรานั่นเอง น้ำก็คือน้ำที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ มันคนละเรื่องกับน้ำใจนะคะ มันเป็นเรื่องของน้ำในร่างกาย สังเกตเวลาท่านหายใจ ตามหลักวิทยาศาสตร์ ลองเอากระจกมารองรับจากจมูกที่ท่านหายใจหรืออ้าปากพ่นลมหายใจออกมา จะเป็นละอองน้ำแบบวิทยาศาสตร์ นั่นคือน้ำในสังขารของมนุษย์ ไฟ ถ้าไฟท่านก็สังเกตไหมคะว่า ตัวท่านจะรู้สึกอุ่น เวลาท่านหนาว เขาเรียกว่าหนาวหนาวลมห่มฟ้า ถูกไหมคะ หรือว่าถ้าหนาวใจก็ต้องอิงมนุษย์ด้วยกัน ที่แบบสาวๆหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายบอกว่าถ้าได้สัมผัสได้แนบเนื้อเกิดความอุ่น หรือลูกกอดคุณพ่อคุณแม่ หรือความรักอ้อมกอดพ่อแม่ที่กอดลูก นอกเหนือจากความอบอุ่นที่เกิดสายใยรักด้วยสายเลือดแล้ว แต่มันเป็นความอบอุ่นด้วยเลือดที่มีในกายของเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นนี่คือความร้อนในร่างกายของมนุษย์ ถ้าเป็นเรื่องของลมที่มาก่อให้เกิดสังขารของเรานั้น คือลมหายใจไงคะ และถ้าหากดูง่ายๆแบบภาษาวัยรุ่น ท่านสังเกตไหมว่าจะในร่างกายเรามีลมจริงหรือไม่ คนแก่หรือคนราวหนุ่มสาวทั้งหลายเมื่อเกิดความเครียด ท่านรู้สึกไหมคะว่าในกระเพาะท่านจะมีลมท้องอืดและมีการเรอเอิกอากเถียงไหมคะ สิ่งนี้ไม่มีใครปฏิเสธ เห็นไหมคะ นี่คือธรรมชาติมาจากดินน้ำลมไฟ และขณะเดียวกัน ชีวิตมนุษย์เมื่อเกิดมาจากธรรมชาติ เมื่อเวลาถึงละสังขารเสื่อมถอยลงไป ก็ต้องคืนธรรมชาติสู่ดิน เพราะมันก็ต้องย่อยสลายกลายเป็นดิน แล้วการถูกทำลายสังขารนี้โดยธรรมชาติ นั่นคือไฟค่ะ ไฟเข้าสู่ในเมรุหรือเตาอบต้องเผาไฟไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือธรรมชาติเป็นตัวทำลายกลับไป บางคนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยภัยพิบัติจากน้ำ น้ำก็ธรรมชาติ แสดงว่าธรรมชาติเอาสังขารนี้คืนไป หรือจากดินถล่ม นั่นคือเสียชีวิตเพราะดิน เห็นไหมคะ หนีไม่พ้นจากการเสียชีวิตคืนในสภาพใด ดิน น้ำ ลม ไฟ ลมก็โดนพายุทอร์นาโดพัดถล่ม แล้วเสียชีวิตเพราะตกลงไปในน้ำ ก็สุดท้ายดินอีกนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ ฮวงจุ้ยก็มาจากสิ่งเหล่านี้ และฮวงจุ้ยนั้น วิชาที่เขานำมาถ่ายทอดกัน ถ้าเป็นของแท้และดั้งเดิม จากครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดกันมา ล้วนมาจากการสังเกตธรรมชาติ สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เราทำ ถ้าท่านมองในเชิงลึก เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยใกล้ตัวทั้งสิ้น ไม่ว่าท่านต้องการความสะอาด ดูความสวยงาม การเลือกบ้าน เลือกที่อยู่อาศัย ให้มีอากาศเย็นสบาย มีลมพัดเบาๆ มีเสียงเพลงเบาๆ นั่นแหละคือธรรมชาติเป็นวิชาหนึ่งในฮวงจุ้ยค่ะ หรือท่านต้องการเวลารู้สึกเหนื่อย ต้องการจะไปนั่งพัก ขณะที่อยู่กลางแดดที่แผดเผาท่าน ท่านก็ต้องวิ่งหาโคนไม้ใหญ่ เพื่อต้องการให้ได้รับความเย็นโดยธรรมชาติ นั่นแหละ ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ ในเวลากลางวันอากาศข้างนอกร้อนจ้า แต่ถ้าอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ออกซิเจนจะเยอะมาก เพราะกลางวันใบไม้จะคายออกซิเจนออกมาให้เรา และเรารู้สึกหายใจโล่ง มีลมพัดเบาๆ มีกระแสน้ำอยู่ใกล้ๆต้นไม้ ความเย็นนั้นดีกว่าแอร์ที่เราได้รับในปัจจุบัน ท่านผู้ชมคะ เห็นไหมคะว่าชีวิตเรานั้นกับฮวงจุ้ยเป็นของที่ใกล้ตัวทีเดียว ยากที่จะปฏิเสธเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าเป็นการนำร่องให้ทุกท่านได้รู้ว่าชีวิตกับฮวงจุ้ยนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว ไม่ได้เป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้สาระ หากท่านต้องการติดตามไปเรื่อยๆ ก็สามารถติดตามชมหรือรับฟังรับชมได้จากรายการนี้ สุริยันจันทรา โดยดิฉันตรีเนตร พบกันที่นี่ค่ะ ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV ทุกวันอาทิตย์ช่วงบ่ายโมงครึ่งค่ะ มาถึงเวลาประมาณ 14 นาฬิกานะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ พบกันในสัปดาห์หน้าในเรื่องของการบริหารการเงินอย่างพอเพียงในตอนต่อไปและชีวิตกับฮวงจุ้ยที่น่าติดตามเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะ เหมือนกับแกงในหม้อท่านตักถ้วยแรกยังไม่เข้มข้นต้องตักถ้วยต่อๆไปตามลำดับพลาดไม่ได้นะคะ พบกับดิฉันตรีเนตรในสัปดาห์หน้าที่สถานีที่นี่ WBTV รายการสุริยันจันทราค่ะ ท่านที่ติดตามรับชมรายการสุริยันจันทราจะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยการอาจจะแจ้งมาทางอีเมล fakfa@hotmail.com สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสนุกสนานกับฮวงจุ้ยและเรื่องต่างๆที่ดิฉันจะถ่ายทอดในสัปดาห์ต่อไป พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ